เอาละครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับ อยู่กันในเอ่อ Minecraft นะครับ อยู่กันใน Minecraft เอ่อ Lazy Survival Special Part หนึ่งนะครับ ก็ทุก สเปทุกเรื่องหนึ่งโดยจะมี Special นะครับ ก็ Special ของเดือนนี้ก็คือการทัวร์เมืองประจำเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาทัวร์เมืองแถวนี้ก็นะครับ เมืองก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะเปล่าวะ เดี๋ยวนับก่อน เออ เยอะครับ เยอะ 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 โอเค ถ้างั้นมาเริ่มเลยครับ ตรงนี้ครับเป็นช็อป เอ็น พี ซี นะครับ ที่ขายของค่อนข้างไม่สมเหตุสมผลนะครับ ถามว่าทำไมไม่สมเหตุสมผลนะครับ ก็เพราะว่า อ่า ตอนแรกเนี่ยที่เรามาเล่นเซิร์ฟนี้ครับ เราแทบไม่มีทักษะการเอาชีวิตรอดเลยครับ ผมเลยต้องขายของที่ราคาถูก ถูกให้แพง แล้วก็ราคาแพงให้ถูกนะครับ นั่นแหละครับ ไม่สมเหตุสมผล โอเค ต่อไปฮะ เป็นช็อปแหล่งที่สอง ก็อยู่ด้านบนนี้แหละสวย ตรงนี้ก็จะขายของจำพวก โอ พี นะครับ อย่าง Unbreakable อะไรเงี้ย ก็ไม่มีวันพังนะครับ ไม่ต้องใส่ Mending ก็ได้ เอ่อ ขายของไร้ประโยชน์นะครับ ก็ไข่อะไรพวกนี้ โอเค ต่อไปนะ ตรงนี้เป็นบ้านของน้องกิจกับน้องยีนะครับ ที่ตอนนี้ที่สร้างได้ประมาณห้านาทีแล้วก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็หลังจากที่มีหมู่บ้านโจรสลัดก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ย้ายมาอยู่หมู่บ้านโจรสลัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวหมู่บ้านโจรสลัดทีหลังนะครับ ต่อไปครับตรงนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะเรียก เรียกว่าบ่อนคาสิโนก็ไม่ผิดนะ ก็นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นบ่อนคาสิโนครับ สำหรับการ อ่า พนันของอะไรอย่างนี้นะครับ ลืมเก็บ พึ่งพนันกับตุลาไป ก็สามารถพนันอะไรได้ตามใจชอบนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะแข่งมาครับ ใครถึงเส้นชัย ใครวนสามรอบก่อนก็ชนะนะครับ ตรงนี้ก็ใครผลักตกเวที แล้วนับหนึ่งสองสามก่อนก็ชนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้จะอธิบายก็ไม่ต้องยุ่งนะ ไปไปไปโอเค ไปไปต่อ ตรงนี้บ้านน้องยีนหลังแรกนะครับ ก็ไม่รู้ดิครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมั้ง ไม่น่ามีอะไร โอเค ไปไปที่ต่อไป รางรถไฟนะครับ สถานีรถไฟประจำเมือง ก็เกือบจะพังแล้วนะครับ เป็นเพราะ creeper นะฮะ แล้วสถานีแล้วรถไฟนี่ผมก็เป็นคนสร้างนะครับ ต่อไป เอ เอฟ เค Fishing Farm นะครับ เออ ถ้ามีคนถามผมว่า เออ เอ เอฟ เค Fishing Farm มันใช้ไม่ได้แล้วเหรอ ก็ผมลงร้านแพ็กไว้นะครับ ทำให้มันใช้ได้ แล้วใครมามาทุบวะเนี่ย ผมว่าแถผมว่าที่นี่ต้องมีโจรอะ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องปรับเปลี่ยนกฎของเซิร์ฟนี้สักหน่อยแล้วนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบขโมยของนะครับ ไม่รู้เป็นไรกัน เหมือนแบบ เหมือนแบบ เออ ฉันไม่มีของอะไรก็มาปล้นกันเลย ตรงนี้ครับเป็นช็อปปลานะครับ ซึ่งเป็น shop ปลาที่ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมาขายที่หลังนะครับ shop ปลาผมเอง ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มา ตรงนี้บ้านหลังที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของน้องชันนะฮะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้มั้ง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมาเริ่มเลย โอ๊ะ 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 the fuck โอเค ผมเพิ่งไปแพงบ้านนะฮะ ก็คือประมาณนี้แหละ เสียงซอมบี้มันเยอะ โอเค ไปไปไปรีบไปดีกว่าครับ ไม่อยากติดคุก เยี่ยมไปเลย ตรงนี้นะครับ ก็ฟาร์ม creeper ฟาร์ม creeper ที่ what the fuck สร้างไม่เสร็จอีกเหรอ และมีอะไรที่ไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวไป Ocean Monument กันดีกว่า Ocean Monument ที่ ผมคิดว่า Big Brain ที่สุดละ ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมนึกว่าต้องทุบ Ocean Monument ก่อนนะครับ ถึงจะเอ่อ ถึงจะสามารถทำฟาร์มได้ ไม่ใช่ครับ เราเขาที่ไหนเขาเขาทุบเขาทุบกัน ผมนี่แหละทุบ เนี่ยดู entity ตรงนี้มีอยู่กี่ตัววะ ประมาณ ไม่รู้ดิ เท่าไหร่ไม่รู้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปสถานที่ต่อไปกันเลย เข้า Nether ดีกว่า มันไวกว่า The fuck จมดิน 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 อ้าว ในดับชิบหายละ น่าจะได้ละ เดี๋ยวเราเข้าดิ โอเค ประมาณนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นฟาร์ม Ocean Monument นะครับ ที่ ที่ทุบแล้วก็เบลอครับ ก็ ตอนนี้เราก็งงอยู่ครับว่าจะทุบทำไม โอเค เข้า Nether กันหวังว่าจะไม่จมดินอีกรอบ ตรงนี้ทำเน็ตผมดับบ่อยมากเลย นับ Entity ได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบตัว โอเค มาอยู่ตรง Nether นะครับ ทาง Nether ก็ยังสร้างไม่เสร็จสักทีนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อน ใช่ไหมเออ นี่ไง โอเค เดี๋ยวโอ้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 เซิร์ฟ โอ้ ตรงนี้ เอ่อ เป็น ทาง warp ไปศูนย์กลาง Nether นะครับ ใช่ครับ warp ไปศูนย์กลาง Nether ตรงนี้ก็จะเป็น lodestone compass นะครับ ขยันทำ lodestone มาก นะเขาก็จะบอกเรานะครับว่า เอ่อ แต่ว่าเราหลงทางเนี่ย เราก็จะมาทางนี้ได้นะครับ ก็พากลับบ้าน ตอนนี้ฟาร์มทองนะครับ ฟาร์มทองที่ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นะครับ มีแก๊สเกิดด้วย ไม่ยุ่งดีกว่า มาว่ามันจะไปเกิดที่ไหน ได้ข่าวว่าประตูเนเธอร์เพิ่งพังไปเพราะใครก็ไม่รู้ นี่มาเกิดตรงนี้ อ่าจะมืดแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นศูนย์การเนเธอร์ที่ยังสร้างไม่เสร็จทีนะครับ ก็สร้างตั้งแต่เดือนที่แล้วจนเดือนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> ไม่ได้สร้างเลยเอาจริง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปกันต่อเลย ไปกันเลย ตรงนี้ก็เป็นเรือที่ใกล้พังแล้วนะครับ มีใครไม่รู้ว่ามันทำพังนะครับ ตรงนี้บ้านแหล่งที่สี่นะครับ หรือเปล่าวะ เออ แล้วบ้านแหล่งที่สี่ของผมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นอนนอนนอน ก็นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยผมจะขายแล้วนะครับ ก็จะขายในราคาเอ่อหนึ่ง diamond block นะครับ เพราะว่ามันมีของที่ค่อนข้างจะถูกนะครับ skeleton เออปีกแก้พังละเออ firework ก็ใกล้หมดแล้วด้วยเดี๋ยวเติมเลย ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบ้านหลังที่ห้าของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ของค่อนข้างน้อย กำลังเอาของมาเพิ่มนะครับ เอ่อ ตรงนี้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นห้องที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์เลย ตรงนี้ผมทำพังไปเนี่ย ก็เราจะรีวิวแบบรวดเร็วนะครับ ทันใจ อาจบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค มาดูหลังบ้านผมหน่อย หลังบ้านผมเนี่ยจะเป็นพื้นที่แบบเรียบนะครับ ค่อนข้างเรียบได้เลยอะ ซึ่งผมจะเอาไปทำร้านขายของหรือไม่ก็ฟาร์มเร็วๆนี้ เอ้ย กูลืมปิดเพจเฟซ เดี๋ยวปิดแล้วก็มาละนะครับ ก็อาจจะทำฟาร์ม ไม่ก็เป็น shop แถวๆนี้นะครับ ก็คอยติดตามไว้ อาจจะเป็นแบบ shop อะไรแบบพังๆอะหมู่บ้านโจรสลัดก็จะมีอควาเรียมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาทัวร์อควาเรียม ซึ่งอควาเรียมมันค่อนข้างน้อย แล้วใครมาต่อบล็อกเล่นตรงนี้วะเนี่ย ชัดแน่เลย ชัดนี่ชอบก็อดบิดเล่นเนี่ย จน จนตอนนี้เซิร์ฟมันจะพังเนี่ย เหมือนคลิปนี้เราไม่ได้มาทัวร์เมือง เรา เรามานินทา เออ ตรงนี้ครับก็อควาเรียมก็สวยงามนะครับ สวยงาม เดี๋ยวมันเป็นเหล็กนี่เลย บ้านใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูแถวนี้ คือหมู่บ้านโจรสลัดของเราก็ใกล้พังไปเต็มทีนะครับ ก็ใครทำพังก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ พวกนี้แม่งชอบพังเมืองคนอื่นไปเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายเมืองไปที่ไกลแล้วก็ไม่บอกนะครับ ก็อย่าไปบอกไอ้พวกนั้นนะ ตรงนี้บ้านน้องชัดนะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค เป็นบ้านที่ยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์นะครับผม เก็บไหนดูดิ ก็ของค่อนข้างจะ เอ่อ ขยะนะครับ ขยะทั้งนั้นเลยนะครับ ขยะเอาบ้านผมแล้วกันนะ ตรงนี้อะไรไม่รู้ ช่างเถอะข้ามไป ตรงนี้เป็นฟาร์มข้าวของน้องชัดนะครับ ตรงนี้ฟาร์มไก่ผม ซึ่ง เอ่อ ก็นะครับ เป็นฟาร์มไก่ที่ sad มากๆครับ ค่อนข้างจะเน่าเฟะนะครับ ก็มีไก่ที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ กินประทังชีวิตได้นิดนึงนะครับ ก็รอพวกมันโตนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ฟาร์มพีนะครับ ก็ผูบวกปีกแก้พังนะครับ ก็ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลละ เดี๋ยวไม่ ไม่ใช้พูดอะไรดีกว่า ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ ผมคิดจะทำหมู่บ้านของน้องชันครับ แต่ตอนนี้ก็ล้มเลิกไปละ ก็ เหตุผลง่ายๆครับ ผมขี้เกียจนะครับ ตรงนี้เป็น spawner หลักแหล่งที่สองนะครับ หลักแหล่งแรกเนี่ยมันได้มอนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมเลยสร้างหลักแหล่งที่สองขึ้นมา ซึ่งใหญ่กว่าเดิม ขนาดโคตรใหญ่ แต่ว่ามอนก็ยังน้อยกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเยอะกว่าคราวที่แล้วนะครับ ก็ เอ เอฟ เค ไปนะครับ ตรงนี้บ้านหลักแหล่งที่สามของผมนะครับ ผมมีบ้านเยอะมากก็ขยันสร้างนะ แต่ยังไงก็ขี้เกียจอยู่ดีนะครับ โอเคมาดูกัน นี่ฮะ ดูไว้เลย นี่บ้านหลักแหล่งที่สามของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่ต้องรีวิวก็ได้ เออ ตรงนี้ฟาร์มเหล็กนะครับ ฟาร์มเหล็กที่เอ่อได้เหล็กค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็หนึ่งชั่วโมงได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบบล็อกนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์มเหล็กหลังที่สอง เร็วๆนี้นะครับ ก็คอยดูไว้นะครับ นี้อ่า spawner หลังแรกก็ใช่ฮะ ก็มอนน้อย ตรงนี้เป็นฟ้าเป็นห้องหนังสือนะครับ ที่แม่งชอบทำกันพังเหลือเกินไอ้เหี้ยแล้วก็ต้องมาซ่อมนะ โอเค ถ้า Lazy Team ดูไว้อยู่นะ หยุดเลยนะ หยุดพังและของ หยุดพังเข้าของชาวบ้านได้แล้วเว้ย คือ มัน มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> แล้วผมก็ต้องมาซ่อมเลยนะ คือคนทำพังอ่ะ คนทำพังก็ไม่มาซ่อมเว้ย คือนินทาแบบสูงสุดแล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านน้องกิจกันนะครับ บ้านน้องกิจที่พังไปแล้ว ใช่ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่มันพังไปแล้วนะฮะ ก็ตอนแรกยังปกติดี ถึงสลาม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่ไม่มีห้องนอนเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นทางไป Nether นะครับ ก็ใช้เทคนิคประตูเซเว่นนะครับ ตรงนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ห้องผับบาร์นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมมีมีสัตว์ที่นี่เยอะนะครับ ตรงนี้ผมสร้างเอง ไม่ค่อยพัง ตรงนี้เป็น redstone ครับ เดี๋ยวก็ บ้านนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น redstone นะครับ ไม่ต้องสงสัยทำไมมัน มันดูน่าเฟะนะครับ โอเค slime เกิดด้านล่าง นะครับ ก็ โอะ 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 ก็นะครับ โอ้โอ้โอ้ไม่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 เอาละไม่เอาละโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะรีบพา พาทัวร์รีบไปดีกว่านะครับ เพราะว่าอ่าที่นี่มัน มอนเยอะนะครับผมขี้เกียจปักไฟ วะ วะโอ้ไม่เอาไม่เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมมีคนขุดอะเอาจริง ที่เหลือมามาขโมยมาขโมยแร่ ไหนดูดิ ตรงนี้ทางออกใช่ไหม ทางออกปะวะ เจาะขึ้นเลยแล้วกันนี่ นี่ไงทางออก โอ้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  เป็นตรงนี้เป็น game center แห่งแรกนะครับ ซึ่งพังไปแล้ว ใครพังก็ไม่รู้ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เผาเผาเหล็กอะไรพวก ถามว่ามอนเยอะไหม เยอะครับแถวนี้ บอกตามตรง นี่ฮะ ต่อไปก็จะเป็นที่ที่ผมแบบ ตอนแรกแบบอย่างเยอะอะมอนอย่างเยอะ ไม่ใช่ดิ มีอย่างเยอะก็คือ นี่ครับ หมู่บ้านเวเจอร์ ตอนแรกมีกันสิบยี่สิบคน ตอนนี้เหลือสามคนครับ เศร้าอ่ะ <laughs> ก็เหตุผลที่มันเหลือแค่สามคนครับ เพราะว่ามันมีคนไม่ปิดประตูเว้ย เสร็จแล้วพอมอน คือผมลงนั้นแผงไว้คือเวลา เอ็น พี ซี ตายเนี่ย มันจะแจ้งเตือนครับ ซึ่ง คือผมไปแล้วไปแล้วแล้วผมไม่ทำว่าก็เดี๋ยวค่อยๆซ่อมไปนะครับ ใช่ฮะ แทนที่นี่มันพังไปหมดแล้ว ก็รับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เอ่อ ซ่อมคนเดียวนะครับ ก็แซนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเศร้านะ ต่อ เอ่อ สำหรับ Overworld ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะหมดเพียงเท่านี้นะ เออ หวังว่าจะหมดเพียงเท่านี้ เออ หวังว่า โอเค ป่ะ ไปกันต่อ เหมือ เออ ลืมบ้านน้องโซเด บ้านน้องโซเดอยู่ที่นี่นะครับ ก็ถามว่าสวยไหม ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ รอน้องโซเดซ่อมให้เสร็จครับ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกใหม่ของ Lazy Team ครับ คอยดูไว้นะครับ ว่าเขาจะ เล่นยังไงนะครับ เล่นด้วยประสบการณ์อย่างไรนะครับ โอเค คอยติดตามไว้ คอยดูไว้ เดี๋ยวไป Nether กันต่อ ไป เข้าไป What ฉันมาเกิดที่ไหนกันครับเนี่ย เออ ลืมใส่ปีก โอ้ เจ็บ โอเค ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ทางไป เอ่อ Bastion Remnant นะครับ ซึ่งทางไป Bastion Remnant ก็มี ดี เอ็น ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบหล่อเท่มากนะครับ ตรงนี้ผมต้องระวัง Piglin Brute อะผมกลัว วะ ถ้าน่าจะเป็นทางไป ดี เอ็น นะครับ ก็ เราจะไม่พาไปดู Nether Fortress นะ เพราะ Nether Fortress มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็อีกเยอะนะพอจะเสร็จสมบูรณ์ ก็เป็นฟาร์ม Blaze นะครับ อะไรพวกนี้ โอเค เยี่ยม เข้ามาอยู่ใน Stronghold ครับ ตรงนี้มีไข่ครับ แต่ไข่หาย ไข่ขโมยอยากรู้จริงๆ โอเค ไข่ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ไป ลงไปเลย ไป ฟัก มาอยู่ ดี เอ็น ครับ ดี เอ็น ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเพียงแค่เอ่อฟาร์ม Enderman นะครับ ที่ ผม stream ไว้นะครับ ถามว่า ไฟ Enderman ยากไหมตอบครับ ยาก ยากมากๆ ยากโคตรๆนะครับ ก็บินดีกว่า เหลือ durability เก้าสิบเอ็ด ก็ใช้ได้อยู่ ไป ไปดูดีกว่า ก็คือนะครับ ตรงนี้เป็นฟาร์ม Enderman ที่ผมได้รับ เทคนิคจากไทเกิลนะครับ ใช่ฮะ ก็ Endermite คอยช่วยเราได้ครับ ก็ ตอนแรกผมจะสร้างแบบนิดเดียวนะ แต่เผลอไปสร้างใหญ่ขนาดเนี้ย จนแบบ ล้นอะล้นอะเอาจริง ล้น เนี่ยดูครับ ดู ดูตายเป็นร้อย ดู Ender Pearl โอ้โห ดูสิ เอ่อ ดู Entity แถวนี้ครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด สามสิบสี่สิบ ตัวนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แถวนี้ ก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ การทัวร์เมืองประจำเดือนกรกฎานะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวจบไปด้วย สวยๆไปด้วยการแบบ ถ่ายภาพเมืองดีกว่านะครับ ไป ใช่ ถ่ายไม่เป็น จบ